กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะ ผมไฟเตอร์คุงนะ กลับมาอีกครั้งกับเกมป๊อปสาม part ที่สิบสองแล้วนะ จาก part ที่เราเป็นทาสรับใช้เปลี่ยนที่นะ เราโดนเป็นทาสรับใช้เปลี่ยนที่นะ เราจะมาต่อกันเลยนะ นะ โอเคไปเลย Dust Hand ไป นะ อ้าว เนี้ย พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเจอกับ เอ่อ บอสของเรานะ นะ ก็จะได้เห็นว่าประชาชนถูกบอสฆ่าตายหลายคนนะ นี่ฮะคือการต่อสู้ ฮึบ เอื้อ โอ้โห เทพมาก แค่แตะนิดเดียวแม่งตัวขาดละ
To conquer a city is one thing, but to do so with such violence and cruelty is something else entirely.
วึบ นะ ฉันจะ จัดการไอ้เจ้านั่นให้ได้ แล้วฉันต้องการ
I will return every blow he has landed against my kingdom.
ฉันจะต้อง กลายร่างเป็นสไปเด อร์แมนโซ่ตรวนให้ได้
We are close, Prince, so close.
ได้ เดี๋ยวฉันจะแปลงให้กลายร่างเป็นดูเลย
Let us make him suffer.
นะ พอมาถึงตรงนี้ เราก็เป็นคำสัญญากลับมาอีกครั้งกับสไปเดอร์แมนโซ่ตรวนนะ ที่หายมานานนะ ที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะ สไปเดอร์แมนโซ่ตรวนมาแล้ว โฉมหน้าใหม่ฮะ นี่ ไปแล้ว ฮึบ เอาไอ้เหี้ยปิดละ อืม ฮึบ อ่า อย่างนั้นแหละ โอเค อย่างนั้นแหละ คล่องแคล่วดี อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มันรอให้ ฮึบ ดึงแม่ง เออ วิงวิง มึงไม่ต้องเสือกให้หมาน้อย ตายซะ โอ้ย ไม่ช็อต โอเค ต่อฮะ โอเค สไปเดอร์แมนโซ่ตรวน ฮึบ วูบ นี่ ฮึบ โอ้ย ย้อนเวลา ชวบ ทวิง ฮึบ อ่ะ โอเค มันมาละ เฉือดแบบเงียบๆวะ เออ งั้นแหละ เก็บซ้ายด้วย อืม เออ ชักย้ายขึ้นมา ชวบ ดูท่าชักย้าย ปึ๊บ อืม อ่ะ ฮึบ อ่ะ ไปเลย แล้วก็ชักใย ปึ๊บ ฮึบ สไปเดอร์แมนโซ่ตรวน โอ้ย ปิดปิดปิด ย้อนเวลา อ่านี่แน่ ตายซะไอ้เจ้าหมาน้อยอย่างนั้นแหละ เฮ้ยข้างล่างเกิดอะไรขึ้นวะลองไปดู สวปนี่
Babylon's last line of defense,
โอ้ยเกือบตกฮึบอ่ะ
fallen.
ไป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 
These men served my family well. With their defeat, the city is fully in the hands of the Vizier.
ฮึบโอ้ยเกือบตกแล้วกัน ไป ฮึบ โอเคเงียบๆไว้ อืม อย่างนั้นแหละโอเคแล้วไงต่อ โอเค ปุ๊บ มันฮิวเลือดยังไงนะ
They do not seem to like the light.
เมื่อกี้ผมมัน เมื่อกี้ผมอ่านคำนั้นได้ยินว่าเอ่อกดตัวอะไรนะที่มันฮิวเลือดนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะ ลืมไป ว่าตัวนี้มันฮิวเลือดได้มันฮิวยังไงวะ
Lead them into the light! Strike while they are blind!
ฮิวไม่เป็นเว้ย ต้องสงสัยต้องให้หมอคงทำแล้วนะ เอ้ มึงจะไฟเหรอฮะ มึงจะไฟเหรอ ฟันดิ มึงฟันกันเหรอ อืม อืม ตายซะ ฟิงชวิง ฝ่าวงล้อมเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วแม่งก็บั๊กครับ มึงไม่ต้องเสือก โอเคเอาทีละตัวนะ ด่านนี้ค่อนข้างจะอืม อืม ฝ่าวงล้อม นี่พลังลึกลับ ตายซะ โอเคเราปลดปุ่มนี้แล้วเราก็ ไปต่อเลยฮะ เราต้องไปทันก่อนที่เอ่อประตูของเวลาจะหมดนะ เราต้องรีบไป มาถึงตรงนี้เราก็กลับเป็นมนุษย์เช่นเคย เอื้อ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำการปิดน้ำนะ ปิดน้ำนี่เพื่อเราจะไปต่อนะ ตรงนี้ผมงงว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนมันก็ไม่รู้นะ อืม อ้าว มีศัตรูวับได้ฮะสองตัวเพิ่งจะ easy อยู่ฮะ เย่ ง่ายไหม มึงไม่ต้องวาร์ปไปไหนเลย เออแล้วทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ ไปดูก่อนนะ อ๋อ อ๋อใช่ด้วยไหม โอเค
Every time I reach him, he slips away. Why will he not just stay and fight? It would make things so much simpler.
โอเคแล้วก็ขึ้นทางนู้น
It is not always about combat, Prince. Some battles are waged in other ways, on other terms.
อืม
I fear we have underestimated our opponent. Let us not make the same mistake a second time.
โอเคไป ปึ๊บ ชวับนี่ เออพอถึงตรงนี้ก็ อืมขอขอขอไปนะไม่ช็อต อ๋อ ไม่นี่เองมันจะมีทางย้อนอยู่ทางหนึ่งนะ โอเค อ๋อตรงนี้จะเป็นการฮิวเลือดนะ ตรงนี้ได้โบนัสเพิ่มเลือดแล้วดีใจจุง ว้าวด่านไม่ยาก ว้าว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหนุกว่ะอืมอืมแล้วก็จึ๊บ โอ้ยด่านนี้ยากนะขอบอก ก็ยากเว้ย เฮ้ย ผิดจังหวะมาใหม่ ไปอย่างนั้นแหละ ทางแห่งแสงสว่างมาแล้วแฟบ แล้วเราก็ได้โบนัส เพิ่มเอ่อหลอดเลือดนะฮะ โอเคสำเร็จแล้ว แล้วไงต่อ แล้วจะมันให้เราไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเก็บทรายก่อนสำคัญ นี่ เออแล้วมันให้เราไปไหนต่อวะ อืม โอเคทางเดิมอะ นะ โอ้ย้อนเวลา นี่ ย้อนเวลา โอ้ยมึงไม่ต้องมาลงมาเล่นละ ฮึบ โอ้ยอะไรอุปสรรคมันจะยากขนาดนี้เฮ้ยไม่ถึง เอาใหม่ ล่วง โอ้ยคราวนี้อย่าเล่นนะ โอเคขยับตรงนู้น ไปขึ้น เอ่อแล้วยังไงเนี่ย โอเค โอเค สักครู่อะเดี๋ยวมานะ
Tell me when you have time to hear more.
โอเคอะมาต่อนะ เออไป
Babylon had finally fallen, and none were left to come to the prince's aid. He was now the city's only hope. If he failed, his entire world could be lost.
โอเค
For the vizier was not content to simply be a king.
ไปต่ออะ
No. He fancied himself a god. The question now was whether the prince realized the position he was in.
อืมมาถึง ตรงนี้ก็ ฮึบ
And if he did, would he accept this responsibility?
โอ้มืด
Would he become a hero?
ตายขึ้นไป โอเคเอาไว้กินนี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้า part ที่ สิบสามบ๊ายบายครับสวัสดีครับ